Triton สี่ประตูคันนี้โคตรสวยนะครับ ผมบอกเลยนะ ที่สำคัญราคาถูกมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังราคาท้ายคลิปกัน เห็นไหมขาวสะอาดมากนะครับคันนี้แม็กเมิกพร้อมหมด เห็นไหมครับบันดงบันไดข้างเดิมสนิทเลย สีบางๆนะครับ ลองฟังเสียงดู แม็กเดิมนะครับ จากโรงงานเลย ชัสซีสวยครับ ไม่เป็นสนิมไม่ต้องห่วง เห็นไหม ท้ายเทยกันชนท้ายเดิมหมดครับ รถมันเดิมจริงๆคันนี้ สะอาดมากๆนะครับ สีขาว อ่าดูแม็กไลเนอร์ครับ ไม่มีบรรทุกหนักไม่ต้องห่วงครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ รอยต่างๆนะครับ ตะเข็บเห็นไหมครับ สวยมากๆ รถไม่มีโดนท้ายแน่นอน กันชนเดิม เห็นไหมครับ อ่าดูด้านท้ายบ้างนะครับบันไดข้างฝั่งนี้ก็มีเสียงบางๆครับ แม็ก เดิมจากโรงงานนะครับ อ่ามาดูชัสซีข้างหน้าบ้างชัสซีข้างหน้าสวยนะครับดำสนิทชัสซีไม่ต้องห่วง กระจังหน้าเป็นไงเป็นกระจังหน้าตัวใหม่แล้วด้วยนะครับ กระจังหน้าคล้ายปาเจโร่เลยนะครับ แบบนี้นะ อ่า ฟังเสียงหน่อย กระโปรงหน้าบางๆนะครับ ขอบหลังคา เห็นไหมครับ ขอบหลังคาสวยๆเลย หลังคงหลังคาไม่มีบุบนะครับ ลองดูได้ เห็นไหมดูข้างนอกแล้วเราก็ต้องมาดูด้านในบ้างนะครับ ภายในเป็นไง ภายในสะอาดมาก ไม่ต้องห่วงนะครับ สะอาดจริงๆ แอร์เออเย็นปกติเห็นไหมครับ คอนโซลกลางเป็นแบบตัวใหม่แล้ว เบาะหนังจากโรงงานนะครับ เบาะหนังเดิมเลย พวงมาลัยแอร์เย็นไม่ต้องห่วงครับ ใต้พรมเป็นไงสะอาดครับ เป็นพรมแบบเข้ารูปเต็มด้วยนะครับ สวยมากๆ แผงประตูไม่มีแตกหักนะครับ อ่าดูท้ายบ้าง อ่าด้านท้ายขึ้นลงสะดวกแล้วครับ เป็นสี่ประตูนะ ข้างหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน เห็นไหมครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานเลย อ่าดูหลังโครงหลังคาเห็นไหมครับ ไม่สกปรกนะ ถือว่ารถสะอาดมากนะครับคันนี้ แผงประตูด้านหลังก็สวย อ่า มาดูโครงสร้างนะครับ อ่า ขอบหน้าต่าง เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ไม่ต้องห่วงครับ ซอกต่างๆ เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ต่อไปเราก็ต้องมาดูห้องเครื่องนะครับ ให้ความสำคัญกับห้องเครื่องด้วย เปิดมาต้องดูคันหน้าก่อนเลยครับ สีกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้นะครับ เป็นสีเดิม เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบ เห็นไหมครับ จุดนี้ก็มีเม็ดอาร์คให้ดูเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ตัวถังสะอาดสะอาดนะครับ เป็นเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ มีปั๊ม เอ บี เอส เห็นไหมครับ ติ๊กเกอร์ต่างๆ นี่ปั๊ม เอ บี เอส นะครับ ตัวถังเนี่ยพยายามดูที่ผมชี้นะครับ เห็นไหมตัวถังแบบนี้เดิมๆนะครับ รถไม่มีโดนแน่นอน อ่า ด้านบนเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ต้องอยู่นะครับ เห็นไหม จุดนี้ก็เม็ดอาร์คอยู่นะครับ รถได้เดิมจริงๆนะครับ ส่วนเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า Common Rail นะครับ เห็นไหมเขียนไว้เลยนะครับ เป็นเครื่อง ดี ไอ ดี นะ Common Rail อ่าดูรอบเครื่องหน่อย มีเยิ้มมีหยดหรือเปล่านะครับ รอบเครื่องแบบนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ รถปีเก่าแต่ว่าสภาพเครื่องแบบนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับ และที่สำคัญผม test มาหมดแล้ว เห็นไหมครับ รอบเครื่องไม่มีหยดเยิ้มเลย อ่า เห็นไหม รถขับดีมากๆ ขับทางไกลสบายๆนะครับ เรามาย้ำรายละเอียดคันนี้กันอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus นะครับ ตัวสี่ประตูยกสูงจากโรงงานเลย แม็กเมิกสีขาว สีสวยมากๆครับ คันนี้ขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้น ใครสนใจเนี่ยโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เด็ดเป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี